สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยค่ะ ช่องของคนรักวัวเลี้ยงวัวตามวิถี ชาวบ้านเรานะคะ โดยที่ เราไม่ได้พึ่งพาหัวอาหารใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้าผู้ชมจะสังเกตเห็นพื้นที่บริเวณโดยรอบๆนะคะ จะเขียวขจีนะคะ ซึ่งต่างจากในห้วง 2 สัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะคะ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคือ แห้งแล้งเป็นสีเหลืองหมดเลยนะคะ แห้งแล้ง พื้นไม่มีเขียวขจีแบบนี้ ตอนนี้ฝนลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำแล้วก็ หญ้าเขียวขจีแบบนี้นะคะ วัวก็ กินได้อย่างสบายใจนะคะ เราก็คนเลี้ยงวัวเรานะคะ ก็ มีแรงนะคะ มีแรงแล้วก็มีกำลังใจขึ้นนะคะ หลังจากที่ห่อเหี่ยวมานาน เนื่องจากสภาพ อากาศที่ร้อนแล้วก็แล้งนะคะทำให้ วัวไม่มีหญ้ากินนะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่า แทบจะทุกพื้นที่เลยนะคะ แม้แต่วัวฟาร์มก็ยังกระทบนะคะ บางทีรดน้ำหญ้ารดเท่าไหร่ก็ ยัง รดไม่ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนระอุนะคะ 42-43 องศานะคะ ก็เนี่ยค่ะเราก็จะ พาทุกท่านดูนะคะ การเลี้ยงวัวเช่นเคยนะคะ เราก็ มาดูบริบทความเขียวขจีนะคะ หลังจากที่ฝนตกลงมาหลาย ๆ พื้นที่ก็คงจะ เขียวขจีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้วัวได้กินหญ้านะคะ ในส่วนของท่านผู้ชมที่ มีวัวแล้วขังคอกอย่างเดียวนะคะ ถ้าวัวจำนวนน้อยๆตัวนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นหาเกี่ยวหญ้าตามธรรมชาติ ก็คงพอได้เกี่ยวมาให้วัวกินนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่เลี้ยงเยอะๆนะคะ ก็ควรที่จะลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดูในการเตรียมแปลงหญ้าไว้นะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าฝน ปัญหาของหน้าฝน หน้าฤดูทำนาก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะคะ ชาว เลี้ยงวัวอย่างเราๆนะคะ เนื่องจาก พื้นที่ตามท้องไร่ท้องนาที่เราเลี้ยงไร่ทุ่งเนี่ย ก็จะเป็น ชาวนาเขาก็จะหว่านข้าวหว่านข้าวทำนาหมดนะคะ ก็ไม่มีพื้นที่ให้ วัวได้เดินกินหญ้าแล้วนะคะ ก็จะโดนจำกัดพื้นที่แคบเข้ามาอีกนะคะ ดังนั้นถ้าเราเตรียมแปลงหญ้าตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก็พอที่จะ มี ให้วัวได้กินนะคะ ก็พอที่จะมีให้วัวได้กินนะคะ ตอนนี้ทางช่องก็ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังวัวตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่กำลังมีหญ้าเขียวๆแซม ดินขึ้นมาเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นแปลงหญ้านายนะคะ ที่เราปลูกได้1สัปดาห์แล้ว ตอนนี้กำลังแตกหน่อขึ้นนะคะกำลังแตกหน่อขึ้นสวยนะคะ ตอนนี้ก็ พื้นที่ประมาณ บริเวณนี้ประมาณ2ไร่นะคะ ประมาณ2ไร่ น่าจะประมาณ2ไร่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เพิ่งปลูกหญ้านายไปนะคะ ก็เอาไว้สำรองนะคะ เวลาที่ ฝนตกหนักๆเอาวัวออกไม่ได้นะคะ แล้วก็พื้นที่โดนจำกัดด้วย ชาวบ้านเขาทำไร่ทำนากันนะคะ ปลูกข้าวนะคะ เราก็จะไม่สามารถลงไปเดินเหยียบย่ำได้นะคะ ดังนั้นก็เตรียมแปลงหญ้าไว้รองรับนะคะ แล้วก็ฟากด้านนู้นเราก็ไถปลูกหญ้าตระกูลประเภทลูซี่หญ้ากินนี่ต่างๆนะคะ ก็ปลูกหลากหลายนะคะ ปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็เพื่อที่จะ รองรับนะคะ เอาไว้รองรับวัวของเราในช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะว่าหน้าฝนหญ้าไม่อดก็จริงนะคะ แต่ว่าพื้นที่เราโดนจำกัดนะคะ ทีนี้มันก็จะมีพื้นที่ในการเลี้ยงแคบเข้ามานะคะ ก็จะทำให้ประสบปัญหาในการเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะซึ่งแต่ละฤดูกาลนะคะ ชาวเลี้ยงวัวอย่างเราๆเนี่ยก็ ปัญหาก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ปัญหาก็แตกต่างกันออกไป ดังนั้น เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามบริบท นะคะ ตามสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะท่านผู้ชมคะอย่างทางช่องนะคะที่คอกก็ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราก็จะ เลี้ยงตามพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วก็ เลี้ยงไปไล่ทุ่งไปตามพื้นที่ที่ไม่มี แปลงข้าวไม่มีนาข้าวนะคะ ก็พอได้กินบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นห่วงฝนตกแบบตกไม่หยุดจริงๆ เราก็ไม่ได้ปล่อยออกนะคะ ก็คงต้องหาหญ้าให้กิน แล้วก็ กินฟางเป็นหลักเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าในแต่ละฤดูกาลเนี่ย ชาวเลี้ยงวัวอย่างเรานะคะชาวเลี้ยงวัวอย่างเราเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนตามฤดูกาลนะคะ มันก็จะทำให้ ส่งผลนะคะ ส่งผลกระทบต่อวัวเรานะคะ ต่อวัวเราแล้วก็ต่อคนเลี้ยงด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความยากลำบากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าทุกท่านสามารถปรับเปลี่ยนตาม เขาเรียกว่าตามฤดูกาลนะคะ การเลี้ยงวัวเราก็เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องปรับเปลี่ยนตามฤดูกาลเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแบบ เดิมก็คืออย่างเคยปล่อยไปก็ปล่อยอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยถ้าวัวเรามีจำนวนเยอะนะคะ เราก็ต้องมีการบริหารจัดการทำยังไงถึงจะ ทุ่นแรงของเรานะคะ แล้วก็วัวของเรามีหญ้ากินกินอิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ ในส่วนของวันนี้ก็ นำความเขียวขจีของแปลงหญ้านะคะ ของแปลงหญ้าที่ เราใช้เลี้ยงวัวมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งหลาย ๆ พื้นที่ก็คงจะเขียวขจีแบบนี้นะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ